เบื้องหลังตอนนี้ขอเป็นตอนของสาวสวยอวบอึมอย่างปุ๊กกี้เขาเลยล่ะครับ โอ้โห ความน่ารักสดใส เต็มจอจริงๆ <laughs> ขอบอกว่าเต็มจอจนจะล้นแล้วนะเนี่ย <laughs> แซวกันขำๆนะจ๊ะ <laughs> ฉากที่สนามบาสก็มากันเป็นแก๊งเลยนะ ขนาดอาจารย์บ้าพลังอย่างพี่แอนดี้เขาก็มาด้วย อาจารย์สุดสวยอย่างซาดีก็มาแบบสวยหน้าสดกันเลยนะฮอฟ ส่วนสาวฝนก็มากับชาวแก๊ง แอล โอ แอล นั่งชิลที่ร้านอาหาร เห็นแล้วก็หิวจริงๆ ขอแวบไปดูฉากรักสามเศร้าเราสามคนของก้าวใบเตยและบอส ที่นอกจอจะดูไม่ได้เศร้าอย่างที่คิดนะเนี่ย
เจ้าชู้ล้างผลาญว่ะ
แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามกันได้ใน แอล โอ แอล ชีวิตคิดบวกที่ช่อง True for You